สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมนะคะทุกคนแนวทางนะคะหวยฮานอยวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปคำนวณสองตัวนะคะทุกคนค่ะให้ทุกท่านดูนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะสูตรการคำนวณนี้นะคะทุกท่านคือการเจาะเด่นวิ่งรูดแยกแต่ละรอบนะคะถ้าพี่น้องบ่มักนะคะทุกคนแยกแต่ละรอบให้ทุกท่านตามมัดรวมนะคะมัดรวมทุกรอบทุกหน่อยวันละสองตัวแต่ว่าถ้าไม่ชอบเลยนะคะมัดรวมนะคะให้ดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบเด้อพี่น้อง ค่ะเรามาดู วันที่สิบสามก่อนนะคะพี่น้องขา วันที่สิบสามเขาหรือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบสามนะคะทุกคนใจให้เด่นกาชาดหนึ่งและศูนย์วันนี้นะคะทุกคน กาชาดมาเต็มๆนะคะ เอฟ ซี บางท่านก็ไม่ตามกาชาดเนาะพี่น้องตามเฉพาะสามนอยสุดท้ายนะคะพิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะพี่น้อง กาชาดมาแปดหกสามล่างหนึ่งศูนย์นะคะทุกคนวันนี้มาหนึ่งศูนย์เต็มๆนะคะแล้วก็ มาคู่ตัวเจาะของผลรวมเนาะพี่น้องสามหกหกสามนะคะได้บ่เนาะพี่น้องบางท่านก็ได้บางท่านก็หลุดนะคะ เฉพาะกิจใจให้หนึ่งและศูนย์วันนี้หลุดนะคะทุกคนบนมาห้าแปดหกล่างสี่สามคู่ด้านบนมาสี่สามสามสี่บ่สัมพันธ์กันพี่น้องมื้อนี้มัดรวมมาหกนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันก็ไหลอยู่ด้วยพี่น้องมาสี่อยู่นะคะพิเศษใจให้หกและห้าวันนี้หลุดนะคะทุกคนน้อยเฉพาะกิจน้อยพิเศษ น้อยปกตินี่หลุดติดต่อกันมาหลายวันแล้วนะคะทุกคนหยุดก่อนก็ได้พักก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเสาเมยก่อนค่ะ อ่าน้อยพิเศษนะคะบนมาหก เอ่อเจ็ดหนึ่งแปดนะคะทุกท่านล่างแปดเจ็ดนะคะทุกคน เจ็ดมัดรวมบ่หลุดเด้อพี่น้อง ปกติจะให้สี่และสามนะคะบนมาเจ็ดห้าสามล่างสามเก้านะคะทุกคนวันนี้ มาสามห้าห้าสามเด้อพี่น้อง ผู้ด้านบนนะคะตัวเจาะ สามไม่มาสามกับสี่ไม่มาเนาะพี่น้องมาสามห้านะคะล่างเจ็ดเก้าเนาะพี่น้อง เจ็ดมัดรวมมานะคะเลขเด่นประจำวันเก้ามานะคะทุกคนสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง วี ไอ พี จะให้สองและหนึ่งนะคะบนมาหนึ่งเจ็ดศูนย์ล่างเก้าสองวันนี้สองมานะคะทุกคน วี ไอ พี สองมาเข้าคู่สองเก้าด้านบนนะพี่น้อง แล้วแต่มือค่ะพี่น้องค่ะบางมือก็เข้าดีบางมือก็หลุดหัวซักคือกันนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ มัดรวมก็ถือว่าเจ็ดก็มาเฉพาะมานอยพิเศษนอยปกตินอย วี ไอ พี นะคะหกมานอยเดียวเฉพาะนอยเฉพาะกิจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมัดรวมนะคะ เลขเด่นประจำวันสี่มานอยเฉพาะกิจเก้ามานอยปกติมานอย วี ไอ พี เนาะพี่น้อง เอาลุ่นต่อค่ะพี่น้องค่ะวันที่สิบสามค่ะพี่น้องโซกโซกมันมันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมักคู่ใดก็คอยเข้าทุกคู่นะคะทุกคนใจก็เป็นได้แค่แนวทางให้ เอฟ ซี เท่านั้นนะคะพี่น้องคะบางมือก็ให้เขาบางมือก็เข้าให้ลุดเนาะพี่น้อง มาดูค่ะทุกคนใจเอาผลการออกรางวัลวันที่สิบสามมาคำนวณให้ทุกท่านดูนะคะสำหรับสองตัวบนล่างนะคะพี่น้องคะ น้อย ปกตินะคะทุกคนวันนี้ใจเขียนสลับที่นะคะต้องขอโทษดอกขออภัยนะคะน้อยปกติหนึ่งเจ็ดห้าสามน้อยพิเศษสองเจ็ดหนึ่งแปดนะคะ นอย วี พี แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะพี่น้องเอามาบวกกันค่ะพี่น้องหนึ่งบวกเจ็ดบวกห้าบวกสามบวกสองบวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกแปดบวกแปดบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกได้ห้าสิบ ห้าสิบลบหนึ่งเหลือสิบเก้าบวกสี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเอ็ด สามคู่นี้คือคู่ผลรวมนะคะที่ใจปีกาไว้ก็คือคู่ตัวกลับ คู่ผลรวมไม่ใช่มัดรวมให้ทุกท่านดูเลขมัดรวมอีกทีนะคะพี่น้อง คู่ด้านบนใจขออนุญาตเน้นย้ำว่า เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่คู่ด้านบนคือการหาความน่าจะเป็นเท่านั้นให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนค่อยไปจับคู่ด้านบนว่าชอบไหมแต่ละนอยที่จะแยกให้นอยละหกคู่มากบอเด้อพี่น้องเด้อ มาดูค่ะทุกคน ถ้าวันนี้นะคะใครอยากได้สามตัวนะคะสี่เก้าหนึ่งถึงสี่เก้าเก้า ห้าศูนย์หนึ่งถึงห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งหนึ่งถึงห้าหนึ่งเก้านะคะทุกท่าน เมื่อวานนี้สามตัวหลุดนะพี่น้อง สามตัวหลุดทุกหน่อยนะคะ เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าค่ะเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ศูนย์หนึ่ง ถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้าค่ะทุกท่าน เก้าหนึ่งถึงเก้าเก้านะคะใจมากเก้าสองค่ะพี่น้อง เก้าหก เก้าห้า เก้าแปดนะคะ ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า นะคะพี่น้อง หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ค่ะพี่น้อง นี่คือคู่ความน่าจะเป็นนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเด่นก่อนนะคะ ค่อยไปดูตัวเจาะเนาะพี่น้องแต่ละนอยนะคะ ว่าพี่น้องสิมักน้ำใจบ่นะคะ พี่น้องคะ สูตรนี้คือเจาะเด่นวิ่งลูดเนาะพี่น้อง มาดูนะคะ เด่นกาชาดนะคะ อยู่ที่เจ็ดและหก เฉพาะกิจนะคะ แปดและเจ็ด พิเศษห้าและสี่ ปกติสี่และสาม วี ไอ พี เจ็ดและหกนะคะทุกคน นอยกาชาดและนอย วี ไอ พี มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเนาะพี่น้อง เราค่อยมาดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องบ่มักเก้าเก้านะคะ ทุกคนเลขเบิ้ลประจำวันคู่ด้านบนมีเก้าเก้ากับหนึ่งหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ชอบเนาะพี่น้องเนาะ มาดูนะคะ ตัวเจาะของนอยกาชาดเจ็ดและหก เก้าหกศูนย์หกหนึ่งหก เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ เฉพาะกิจแปดและเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด เก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปด พิเศษห้าและสี่ เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้า ปกติสี่และสาม เก้าสามศูนย์สามหนึ่งสาม เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ วี ไอ พี เจ็ดและหก เก้าหกศูนย์หกหนึ่งหก เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ ทุกคนนี่คือคู่ตัวเจาะ ของแต่ละนอยนะคะ ถ้าชอบหรือใครไม่ชอบคู่ตัวเจาะของแต่ละนอยก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ทุกคนหนึ่งกับสองก็เลือกได้พี่น้องที่ไม่มีในตัวเจาะนะคะ ทุกท่าน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขมัดรวมนะคะ ทุกคน สักครู่นะคะ มัดรวมทุกรอบทุกนอยเนาะพี่น้องประจำวันที่สิบสี่มีนานะคะ อยู่ที่เลขแปดและเลขเก้าค่ะทุกท่านค่ะ คู่มัดรวมก็มีทั้งหมดหกคู่นะคะ เดี๋ยวจะจะให้คู่มัดรวมเนาะพี่น้องหกคู่นี้ได้ทุกรอบนะคะ แล้วแต่มักค่ะพี่น้องคือ เก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปด เก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้า นี่คือคู่มัดรวมนะคะทุกคน ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบสองตัวบนล่างนะคะพี่น้องคะให้จับเด่นแยกใส่มัดรวมเช่นนะคะจะจะทำให้ทุกท่านดูแค่หนึ่งนอยนะคะ มันจิคลิปยาวโพดเนาะพี่น้องนอยกระชาติเจ็ดและหกนะคะ มัดรวมแปดและเก้าเป็นเจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด หกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหก หกเก้าเก้าหก แบบนี้ไปทุกนอยนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันที่สิบสี่นะคะ วันพฤหัสบดีอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์ เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้านะคะสำหรับเลขห้าและเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถวิ่งดูได้ทุกคุณทุกหวยทุกรอบนะคะพี่น้องแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะ ทุกท่านนำไปใช้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับหวยฮานอยวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหก สิบเจ็ด เจ๊ก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆวันหมานสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ